สวัสดีครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่าครับเพื่อนๆครับ มื้อนี้ยุ้ยหงพาเพื่อนๆเนาะครับเนาะ มาปอกผลไม้ครับผม มาปอกแคนตาลูปปอกมะละกอเนาะครับเนาะเพื่อนๆเนาะ มาเบิ่งว่ายุ้ยหงปอกจั่งใดครับเพื่อนๆ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าบาทเนาะครับเนาะเพื่อนๆ ผลไม้ก็จะเป็นเบอร์เนาะครับเนาะ จะเป็นเบอร์ เบอร์ที่แพงๆแน่ก็เปลือกมันก็จะบางๆแน่เนาะครับเนาะ เปลือกมันก็จะบางๆแน่ แต่ว่าเราซื้อมาแพงหลาย เราก็บ่มีกำไรเนาะครับเนาะ ครับผม ยุ้ยหงจะผ่าสามครับ ขายชิ้นละ 20 บาทเนาะครับเนาะ เอาเม็ดออกครับเพื่อนๆ ครับผม แล้วก็จะล้างน้ำสะอาดเนาะครับเนาะ ล้างน้ำสะอาด ขายผลไม้เนาะครับเนาะ ถามว่ากำไรดีบ่ กำไรก็ดีอยู่เนาะครับเนาะ เพื่อนๆเนาะ แต่ว่าบางตัวมันอาจจะบ่มีกำไรเนาะครับเนาะ คันเราขายผลไม้น่ะ จั่งยุ้ยหงขายเนาะครับเนาะ ก็เป็นรถพ่วงเนาะครับเนาะ ไปจอดขายผลไม้เป็นชิ้นเนาะครับเนาะ เราก็ต้องแถมพริกเกลือเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ พริกเกลือเราจะแถมให้ฟรีเนาะครับเนาะ ตัวนั้นนะครับ เป็นตัวที่จะดึงกำไรเราออกเนาะครับเนาะ ตัวเนี้ยครับยางจะเยอะครับเพื่อนๆ ต้องปอกแล้วเราก็ต้องล้างดีๆนะครับเพื่อนๆยางมันหลายครับยางกอ จะในลักษณะนี้นะครับเนาะ บางครั้งอยู่หงก็เอามีดกรีดเลยเนาะครับเนาะบางครั้งที่มัน มีเม็ดหลายๆนะครับเอาช้อนขวดก็เลยครับเพื่อนๆ ครับสิประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ อยู่หงก็ขายชิ้นละ20 บาทเนาะครับเนาะ เราก็ต้องล้างน้ำครับเป็นยางครับเพื่อนๆครับมะละกอในยางมันจะเยอะ ถ้าเราล้างบ่ดีนี่ <coughs> มะละกอเราก็จะขมเนาะครับเนาะยางขมเพราะยางเนาะครับเนาะ จังไหนแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆครับผมที่เขามา เติมกำลังใจให้กับยุ้ยหงด้วยดีเสมอมาเนาะครับเนาะ จังไหนแล้วยุ้ยหงมีเวลายุ้ยหงจะไปเยี่ยมเพื่อนๆเนาะครับเนาะไปเติมกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยากๆแน่ นะครับเนาะอาจจะนี่แหละครับ บ่ค่อยว่างปานใดเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี้ยุ้ยหงขอบคุณครับผมขอบคุณเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับยุ้ยหงแน่เนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กันครับผม คลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ